ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนครับผมนะ เข้าสู่ช่องอ่า Ta'V Channel ครับผมนะ วันนี้ผมก็จะมาอ่ารีวิวนะครับอ่าอาชีพนินจานะครับ ในการลงดัน raid dungeon นั่นเองนะครับ นี่นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเขาเตรียมตัวกันยังไงนะครับ เอาไอเทมอะไรไปบ้างนะครับเออโอเค มาอันนี้ก็เป็นตัวนินจานะครับของผมนะอ่าก็ใส่อย่างนี้เลยครับผมนะ อ่ะมาดูส่วนหัวกันก่อนครับนี่ เป็นไรเวิร์ดนั่นเองนะครับ บอกเลยนะ อันนี้ดีมากนะครับ ช่วยในการดูดเลือดนะครับ แล้วก็ดูด mana ให้เรานะครับนี่ใส่การ์ดกระลัดไปเลยนะครับ อันนี้นะช่วยเพิ่ม max เอส พี ของเรานะ แล้วก็ INT บวกสองนะ อ่ะไปดูชิ้นต่อไปตรงส่วนนี้นะครับ ส่วนหู Odin Mask นะครับอ่าอันนี้ดีแน่นอน อันนี้นะช่วยเพิ่มค่าฮิตเพิ่มอ่า การดูดเลือดนะครับนี่เพิ่มค่าฟรีให้เรานะ อันนี้ดีมากๆเลยนะครับอ่า Odin Mask นะ อ่าตรงส่วนปากครับนะผมเลือกใช้วาจานะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่มนะครับ damage ในระยะไกลให้เราอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ อันนี้นะ อ่านี่ต่อไปตรงส่วนเสื้อนะ อ่าอันนี้ผมใช้เสื้อเป็นเสื้ออ่า Despairing g o b นะ อันนี้ เราจะใช้เสื้ออะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้นะตรงห้องเอ่อหก wave ข้างหน้าลูกน้องนะอ่าเสื้ออะไรมาก็ได้ครับ ใส่เป็นการ์ดอะไรก็ได้นะ ในที่นี้ผมเลือกเป็นการ์ดกุ้งแดงนะครับ เอา เอ ที เค มาสู้กับมันก่อนนะอ่าลูกน้องหก wave แรกข้างหน้านะครับ เดี๋ยวฉากข้างในในเดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนเสื้อกันนะครับ เปลี่ยนไอเทมนะ อ่าอาวุธนะอันนี้ต้องบอกเลยว่าดีมากๆเลยนะครับนะ ผมเลือกใช้เป็นบวกห้า Ice Pick นั่นเองนะครับนะอ่า monster นี่ก็จะโดนเจ็บเลยทีเดียวนะครับ ยิ่งมีเกราะหนายิ่งเจ็บหนักเข้าไปเลยนะ ซึ่งบอกว่า Ice Pick เนี่ยเหมาะกับดัน raid มากนะครับอ่าบอสตัวสุดท้ายนี่เกราะหนาจริงๆนะ โอเคมาในส่วนของเสื้อมัฟนะครับ อ่าอันนี้ผมเลือกใช้เป็นปีกลุงนะครับออฟนะอ่าไฟอ่าออฟฟอร์ดนะครับสามนะสามสามสองนั่นเองนะเอา เอ ที เค เยอะๆกันเลยทีเดียวนะ แล้วก็ใส่เจ้าการ์ดบอสมิสนะครับนี่เรียกว่าเมื่อเรา เอส ที อาร์ นะครับแปดสิบขึ้นไปนะ ได้ เอ ที เค ถึง ยี่สิบ หน่วยเลยทีเดียวนะอ่าซึ่งตัวละครตัวนี้ผมก็เล่นเป็นสาย เอส ที อาร์ เก้าสิบเก้า ครับนะอ่าโอเค อ่าตรงส่วนรองเท้านะครับนะก็เลือกใช้เป็น Temp เอส ที อาร์ นะครับนี่ตาม stat เราเลยนะ เอส ที อาร์ เก้าสิบเก้า ก็จะได้โบนัสไปอีก สามสิบ หน่วยนะสำหรับ เอ ที เค นะครับ แล้วก็เลือกออฟเป็นอันนี้นะครับ Expert Archer นะครับ อันนี้อ่า โอเค แล้วก็พระเอกของเราอันนี้สำหรับนินจานะเออขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือ Dragon Chain จะทำให้เราใช้ skill ปาคุไนนะครับ ได้แรงอ่าใส่สองข้างเลยนะครับนะอันนี้ผมยังไม่ได้ใส่การ์ดนะครับอ่าไม่เป็นไร มาดูในส่วนของ Shadow กันนะครับ อันนี้เลยต้องบอกว่าใช้สำหรับห้องลูกน้องหก wave แรกเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวข้างในในเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งว่าจะปรับเปลี่ยนชิ้นไหนนะครับ อ่ะมาดู costume ส่วนหัวก่อนนะครับ อันนี้เลือกใช้เป็นดูด เอส พี นะครับ อันนี้โอเค อ่ะมาดูส่วนหูบ้างครับนะ เราเลือกใช้เป็นนี่ครับ แรงนะ เพิ่มนะครับการโจมตีระยะไกล สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ แล้วก็ตรงส่วนปากใช้อะไรเอ่ยครับ costume นะ เป็น เอ ที เค นะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า แล้วก็มาดูในส่วนของ อ่ะ ยังไม่หมดนะ ดู costume อีกชิ้นหนึ่ง อ่ะ costume ส่วนปีกครับ ใช้เป็น เอส พี นะครับ เหมือนกันนะ ดูด เอส พี นะ โอเค อ่ะ Shadow นะครับ อันนี้เป็นเซตนะครับ อ่า นี่เสื้อนะครับ โล่ แล้วก็รองเท้านะ เป็นเซตดูดเลือดนั่นเองนะครับ อันนี้ผมจะมาใช้นะ เออ เป็นเซตดูดเลือดต้องใส่ให้ครบเลยนะ อ่ะ ชิ้นต่อไปครับ อ่า Shadow เป็นเซตเหมือนกัน เซตผลรวมบวกสิบนะครับ ดูด เอส พี นี่ มีส่วนของมือนะครับ อ่า นี่ ต้มหู แล้วก็สร้อยนะครับ นี่นะ เอาไว้ดูด เอส พี ของเรานั่นเองนะครับ อ่ะ คู่ไหนก็เลือกเป็นคู่ในธาตุไฟนะครับ เพราะ monster นี้ก็เป็น เอ่อ ธาตุดิน ผีดิบอะไรอย่างนี้นะครับ เรียกว่าตรงสเปคเลยนะครับ ใช้คู่ในธาตุไฟนะ ไป ลุยกันเลยนะครับ อ่า wave แรกนะครับนะ อ๋อ ผมขอเสริมนิดนึงนะครับ ขอเสริมนิดนึงก่อน อ่า ผมเตรียมไอเทมชิ้นนี้ไปด้วยนะ อ่า คลิปมุดนั่นเองนะครับ นี่ นี่ เรา เอ่อ ประดับนะ ใส่การ์ด เอ่อ สโมกี้เข้าไปนะ ทำให้เรา hiding ได้นั่นเองนะ เอามา combo กับอะไรหรอ เอามา combo กับ buff มุดนะครับ buff มุดอันนี้สามารถใช้ skill Thunder Drive นะครับ คือสามารถมุด แล้วเราจะเดินไปตรงไหนก็ได้นะ อ่า เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ อ่า นี่เห็นไหม นี่ครับ เอาไว้หลบลูกน้องนะครับ เอาไว้หลบลูกน้องในห้องบอสนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นไอเทมที่ดีมากๆนะครับ แนะนำเลยนะ เราอาจจะไปใช้กับสถานการณ์อื่นก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่ โอเค ขึ้นมา อ่า ไป เราไปลุยกันเลยดีกว่านะ อ่ะ หก wave แรกนะครับ ของสวมใส่ประมาณนี้เลยนะ นี่ แล้วก็อันนี้นะครับ อ่ะ ปรับไปเต็มเลยครับ ขอปรับไปดีหน่อย ค่อยๆเข้าไปนะครับ monster มันจะอยู่กันเป็นกลุ่มเลยนะ ต้องระวัง ต้องระวังนิดนึงนะครับ ค่อยเข้าไปนะ <laughs> อย่าแหลม อย่าแหลมนะครับ อ่าปุ๊บ มุบมาก่อนนะครับนะมันโดนลุมมันโดนลุมนะ เออ อ่ะไม่เป็นไรนะครับ ลืมเก็บอันนี้ไว้ด้วยนะครับเอาไว้เปิดกล่องนะกล่องทองนะ เมื่อกี้ <laughs> เจอลุมนิดนึงนะไม่เป็นไรนะครับเรามีมักมุดนะเห็นไหม ใช้ได้ทุกสถานการณ์นะครับเออ โอเคห้องนี้นะอย่างที่ผมบอกนะเดี๋ยวผมจะใช้อันนี้นะครับ ใส่ไว้เลยนะครับ เพราะเราก็ไม่แน่ใจนะกับเหตุการณ์คาดฝันนะครับ เราเดินเข้าไปปุ๊บอาจจะเจอ monster เป็นกลุ่มรอเราดักตีเราอยู่ได้นะ อ่านี่ครับนี่นี่มันมันช่วยเราได้นะ เดี๋ยวผมลากไปทางไหนดีนะ ลากมานี้กันนะอ่าลากให้มันเป็นกระจุกกระจุกก่อนนะเออ แล้วค่อยๆตีมันนะครับนะค่อยๆตีนะ ค่อยๆเพราะเราเป็น skill ระยะไกลอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไม่ต้องห่วง แบบนี้ไปก่อน อ่าเห็นไหมครับสะดวกสบายนะครับลากมอนเป็นกลุ่มนะทิ้งไว้ก่อนแล้วค่อยลากตอนตีทีละตัวนะครับ อ่าค่อยไปนะครับค่อยๆไป เห็นไหมนะ โอเคค่อยๆลากนะอย่าไป <laughs> โดนเยอะนะครับค่อยๆตีทีละตัวนะจะดีที่สุดนะครับ เพราะเราเลือดไม่เยอะนะครับอาชีพของเรานะ นี่คือข้อดีของ ปีกลุงนะครับ คือเราสามารถที่จะใช้ skill นะ increase เอ จี ไอ นะครับ เลเวล สาม ได้ นะครับ เมื่อคุณเจอ อ่า monster นะ ใช้ skill decrease ลด เอ จี นะ สามารถแก้ได้นะครับ นี่คือข้อดีนะ ของเจ้า อ่า มัฟลุงอันนี้นะครับ นี่ข้อดีนะ อ่ะ ต่อไปก็น่าจะเหลือแค่บอสแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเซตของตีบอสกันนะครับนะ โอเค ผมก็จะเลือกใช้อันนี้นะ ต้องใช้ค่าฮิตที่ค่อนข้างสูงหน่อยนะครับนะ ผมเลือกใช้เป็นนี่ครับ เสื้อ Shadow Ancient นะ จะได้ค่าฮิตสิบ แต่เมื่อเราตีบวกเจ็ดจะได้อีกสิบนะครับ เป็นยี่สิบนะอันนี้ใส่ไปเลย อ่ะ อ่ะ จะสอดดูเลือดออกนะ อันนี้ผมใส่เป็น เอ จี ไอ นะครับ อ่า Shadow เอ จี ไอ นะ เซตนี้นะครับ ไอมานายังยืนอยู่นะ โอเค แล้วก็หมวกตรงนี้นะครับนะ ผมจะเปลี่ยนมาใช้หมวกฮิต อันนี้ อ่า ได้ยี่สิบหน่วยกันเลยทีเดียวนะครับ เจ้าหมวกฟ้าอันนี้นะ เดี๋ยวลองดูดิ ถ้าเรา เอ บี เดี๋ยวเราจะได้เท่าไหร่ค่าฮิต สี่ร้อยยี่สิบแปด ถือว่าโอเค นะครับ ก็เล่นได้นะ ค่าฮิต สี่ร้อยยี่สิบแปด นะ ตีบอสนะ แต่ว่า นะครับ ถ้าใครมีนะ สมมติอย่างผมเนี่ยเล่น Stalker อยู่แล้ว ผมมีหมวกโดด อันนี้ครับผม ดีกว่าหมวกฟ้ายังไงอะ ได้ เอ ที เค สิบห้า ฮิตบวก สามสิบ ฮิตบวก สามสิบ เลยนะ มากกว่าหมวกฟ้าถึง สิบ หน่วยนะครับ เพิ่ม damage ต่อ monster นะครับศัตรูนะอ่า demi-human นะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ้าบอสตัวนี้เป็นกึ่งมนุษย์นะครับแรงเข้าไปอีกนะครับเออสามารถใช้อันนี้ได้เหมือนกันนะครับเผื่อนะเผื่อ ไอ ดี เพื่อนๆคนไหนมีนะหมวกโดดอันนี้เอามาใช้ได้นะครับเพราะว่าเขาเขียนไว้นะครับใส่ได้ทุกอาชีพนั่นเอง นะครับอ่านะ หมวกฟ้าก็เล่นได้นะครับนะอยู่ที่ชอบแล้วกันนะ อ่ะเดี๋ยวใส่หมวกฟ้าแล้วกันนะเดี๋ยวลองดูนะครับ อ่ะโล่เพิ่มเติมนิดนึงนะครับนี่ครับ ผมใส่เป็นโล่นะโล่อะไรก็ได้นะครับนะอันนี้ผมเลือกใช้เป็นโล่วานะใส่การ์ดอลิสนะครับลดพลังโจมตีจากบอสลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน นะครับเอออันนี้นะใส่ไปเลยนะ มาไอเสื้อนี้ต้องเปลี่ยนละนะเดี๋ยวผมจะชนกับมันเลยนะครับ ผมจะใส่เป็นเสื้อนี้นะแนะนำให้ไปสักสองตัวนะครับหรือสามตัวก็ได้นะอ่าเสื้อใส่การ์ดเจ้าโดเกบินั่นเองนะป้องกัน skill Thunder ของมันนั่นเองนะครับนั่นนี่นะ เตรียมมาทั้งกล้าม แล้วก็โค้ดเลยนะโอเค มา เอ บี มาแล้ว สามอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเอาชัวร์เลย อ่ะอยู่ด้วยกันนานๆ มา โอเค ครบนะครับเช็คทีหนึ่งเพื่อความชัวร์อ่ะมาลุย ครับผมอ่าจะแล้วมันนี้ เดินหลบไปได้นะเดินหลบไปได้นะแต่ผมเอาเพื่อความชัวร์ นะครับผมเอามาเพื่อความชัวร์นะ เอาเสื้อมาเผื่อเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะเราอาจจะพลาด อ่าหรือว่าหลบไม่ทันอะไรอย่างนี้นะครับ บอสติด auto guard หน่อยนะครับขึ้นมิสอย่างนี้นะ เรามาบัฟหน่อย โอเค ต้องฟังเสียงดีๆนะครับนะเดี๋ยวบอสมันจะ ออร่าแดงนะคือมันจะโกรธนั่นเองนะเดี๋ยวจะโหดนะเราต้องหลบมัน ผม buff ก่อนนะครับผม buff ก่อนนะ อ่าบอสโกรธแล้วนะครับหลบเลยนะ พยายามหนีไกลๆเลยนะครับจนกว่าออร่าแดงจะหายนะ เพราะว่าบอสนี่จะตีหนักแล้วก็ตีแม่นเลยนะครับแนะนำให้หนีเลยนะ ใครมีสัตว์ขี่สัตว์เช่านะครับก็สบายหน่อยนะหรือว่าจะ buff เอนะสำคัญเลยนะครับจะได้หนีทันนะ อ่ะโอเคหมดแล้วนะครับ อาจจะต้อง buff บ่อยเลยนะโอเคถ้า buff หายนะครับแต่ buff นี้ก็จะช่วยเราได้เยอะนะครับนะ มันจะช่วยหลบการโจมตีจากบอสได้นะครับ นะครับงั้นใจเย็นๆหน่อยนะครับแต่ buff เขาดีจริงๆนะ โอเค หลบมาก่อนนะ โอเค โอ้หมดออร่ารอบสองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้อง save ก่อนนะ อย่าไปหวดกับมันนะครับ ใจเย็นใจเย็น โอเค อ่ะโอเคหมดละขอ buff ก่อนนะ โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็ ง่ายได้นะถามว่าง่ายไหมก็ไม่เชิงนะครับ แต่ buff นี่สำคัญ นะ buff นี่สำคัญเลยของนินจานะ อ่าโอเค ก็ประมาณนี้นะครับนะก็ สำหรับใครนะครับนะที่ชอบนะหรือว่ามีข้อติชมอะไรนะ ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับจะไว้ให้ผมสำหรับไปปรับปรุงอะไรให้ดีขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนละกันนะครับนะไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ก็ขอบคุณมากๆครับผมนะ สวัสดีครับ